สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ มาพร้อมกับของสวยๆงานดีๆเช่นเดิมเลย วันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนไปรับชมฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ พี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกัน กดติดตาม Subscribe ไว้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะฮะ กดกระดิ่งไว้ด้วย เวลามีของสวยๆนะครับ ก็จะได้รับชมก่อนใครแน่นอนครับสำหรับการสั่งซื้อ สอง ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรก แอทบุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค นะครับ แล้วก็ช่องทางที่สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก ครับ เวลาพี่ๆนะครับได้รับสินค้าเนี่ยก็จะได้รับ สินค้านะครับที่พร้อมใช้งานเลยรวมถึงได้รับใบรับประกันจากทางร้านให้ด้วยสำหรับวันนี้นะครับจะมีชิ้นไหนที่ถูกใจบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สร้อยข้อมือเพชรรอบตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชร สามสิบแปด เม็ดรวม ห้าจุดเจ็ดศูนย์ กะรัต หรือตกเม็ดละประมาณ สิบห้า ตังค์เลยนะครับ น้ำหนักรวม หนึ่งสิบสามจุดสองหก กรัม ความยาว สิบหกจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เคาะราคามาให้แล้วนะครับ ถูกแล้วก็คุ้มมากๆเลย ในส่วนของเพชรเนี่ย ไม่ได้เลย เกินราคานี้นะครับ ตัวเรือนทองแทบจะเหมือนแถมเลย งานดีแล้วก็สวยมากๆ สภาพสมบูรณ์ ในส่วนของเพชรนะครับ ขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้เลยข้างในตำหนิน้อยนะครับ ในส่วนของตัวเรือนก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ทั้งตัวเรือนโดยรอบแล้วก็ตัวล็อกนะครับ พร้อมใช้งานแล้วก็พร้อมส่งให้กับพี่ๆเลย พี่ๆหลายท่านนะครับ ชอบงานจิวเวลรี่ ชอบงานเพชรที่ใส่ได้บ่อยๆ แล้วก็เน้นความเล่นไฟแวววาว ชิ้นนี้มาเสิร์ฟให้แล้ว กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ แหวนหยกพม่าเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดยอดด้วยหยกพม่า Jadeite Type A สีเขียวอ่อนนะครับ ประดับเพชร ยี่สิบสี่ เม็ดรวม สี่สิบห้า ตังค์น้ำหนักรวม ห้าจุดศูนย์ห้า กรัม ขนาด ห้าสิบสอง ราคาขาย สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท วงนี้นะครับ ดีไซน์ดีก็คือใช้ใส่ติดนิ้วได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของหยกพม่าเนี่ยจะเป็นเฉดสีเขียวอ่อน ถ้าพี่ๆชอบงาน หยกนะครับแบบใส่ได้บ่อยๆในชีวิตประจำวัน ชิ้นนี้น่าจะถูกใจแน่นอน ในส่วนของเพชรขาวเล่นไฟตำหนิน้อยนะครับมาในตัวเรือนที่เรียบหรูแล้วก็ใช้งานได้จริง กับหลายๆกิจกรรมด้วยกัน ขนาดหน้ากว้างแบบที่พี่ๆเห็นเลยครับพอดิบพอดีแล้วก็พอเหมาะพอเจาะไม่ว่าจะใช้ใส่ทำงานนะครับหรือใส่ออกงานเบาๆวงนี้น่าจะตอบโจทย์มากๆกด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ แหวนเพชรจูบิลี่นะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นแบรนด์จูบิลี่มีตรอกนะครับประดับเพชรรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ตังค์แบ่งเป็นเพชรเม็ดย่อนะครับหนึ่งเม็ดขนาด ยี่สิบสี่ ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก สอง เม็ดรวม ห้า ตังค์น้ำหนักรวม สามจุดสามแปด กรัม ขนาด ห้าสิบสอง ราคาขายเบาๆเพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท น่ารักนะครับมาพร้อมกับราคาเบาๆส่งต่อให้กับพี่ๆไว้ใช้งานได้ในชีวิตประจำวันเลยงานจูบิลี่มีมาตรฐานเพชรสวยขาวเล่นไฟตำหนิน้อยนะครับแล้วก็มาในตัวเรือน ดีไซน์คล้ายๆแหวนชูนะครับตรงกลางเนี่ยจะชูขึ้นมาเล็กน้อยมีความแวววาวแล้วก็น่ารักน่าโดนมากๆเลยสำหรับราคานี้ขนาดหน้ากว้างก็แบบที่พี่ๆเห็นเลยครับถ้าเป็นคนที่ชอบงานจิวเวลรี่งานเพชรไว้ใส่ทำงานเน้นความเรียบร้อยไม่หวือหวา ซี เอฟ เลยครับ แหวนเขียวส่องแถวเรือนเพชรงานเก่านะครับตัวเรือนจะเป็นทองเคหน้าปาหะประดับด้วยเขียวส่องจันทร์เพชรกุหลาบ ยี่สิบเจ็ด เม็ดรวม สี่สิบเจ็ด ตังค์น้ำหนักรวม สามจุดหนึ่งแปด กรัมขนาด ห้าสิบเอ็ด ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท งานสวยมากนะครับแล้วก็เป็นของเก่าแท้ๆ ที่ถ้าพี่ๆนะครับเป็นคนที่สะสมงานเก่าชอบงานเก่ามากๆวงนี้รีบกดจองกด ซี เอฟ มาได้เลยครับเขียวส่องเฉดสีแบบที่ที่แบบที่พี่ๆเห็นเลยนะครับก็คือจะเป็นเฉดสีเขียวออกน้ำแตงอ่อนนะครับแล้วก็มีความใสประกายแวววาวดีได้เม็ดใหญ่อีกด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของเพชรกุหลาบ ที่ประดับก็เล่นไฟนะครับแบบเพชรเหลี่ยมเก่าขนาดหน้ากว้างกำลังน่ารักเป็นแหวนแถวนะครับซึ่งใส่ได้บ่อยๆแล้วก็น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งพี่ๆหลายท่านนะครับหลงไหลแล้วก็ชื่นชอบในของเก่าชิ้นนี้นะครับเป็นงานเก่าที่มีเสน่ห์แล้วก็น่ารักลงตัวมากๆ ซี เอฟ เลยครับ แหวนดอกพิกุลเพชรแถวงานดิลวีนะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีตอกแบรนด์ดิลวีนะครับ แล้วก็ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ กะรัตแบ่งเป็นเพชร ยี่สิบสาม เม็ดรวม เก้าสิบห้า ตังค์ เพชร สามสิบ เม็ดรวม ยี่สิบห้า ตังค์ น้ำหนักรวม เจ็ดจุดหนึ่งเก้า กรัม ขนาด ห้าสิบหก ราคาขายเพียง สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แบรนด์นี้นะครับ เพชรสวย แล้วก็เขาจะมีมาตรฐานในการคัดสรรเพชรมากๆ ขาวเล่นไฟดี ตำหนิน้อย แล้วก็มาในตัวเรือนดีไซน์เรียบโก้นะครับ แล้วก็ใส่ใช้งานได้กับทุกๆวัน ทำเป็นลายดอกพิกุลโดยใช้เพชรนะฮะ มาประกบขึ้นรูปเป็นดอกพิกุล แล้วก็จัดเรียงเป็นแถว มีเพชรแถวนะครับ อคอย เพิ่มนะครับ ดีเทลเนี่ยอยู่ที่ด้านข้าง เพิ่มความแวววาว แล้วก็ได้หน้ากว้างของขนาดแหวนกำลังสวย แหวนวงนี้น่าจะถูกใจพี่ๆหลายท่านนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ หลายๆท่านเลยชอบงานที่ซื้อแล้วได้ใช้บ่อยๆ วงนี้ถูกใจแน่นอนกด ซี เอฟ มาได้เลยนะครับ แหวนมรกตโคลัมเบียประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดยอดด้วยมรกตโคลัมเบียเจรไนเหลี่ยมนะครับ ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นได้อยู่ที่ สี่สิบแปด ตังค์ แบ่งเป็นนะครับ เพชรเหลี่ยมบาเกต แปด เม็ดรวม สี่สิบสาม ตังค์ แล้วก็เพชรอีก สอง เม็ดรวม ห้า ตังค์ น้ำหนักรวม ห้าจุดหนึ่งหก กรัม ขนาด ห้าสิบเจ็ด ราคาขาย สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท สวยนะครับ แล้วก็มรกตโคลัมเบียเจรไนเหลี่ยมเม็ดนี้นะครับ ก็คือมีความใส มีเนื้อพลอยตามธรรมชาติตามธรรมชาติบ้างนะครับ แล้วก็เฉดสีแบบในใบเซอร์เลยใกล้เคียงมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของเพชร ได้เพชรขาวเล่นไฟตำหนิน้อยมาในตัวเรือน ซึ่งใส่ง่ายๆ ใส่แบบติดนิ้วได้ เป็นตัวเรือนแบบเท่ๆนะครับ เน้นการใช้งานในชีวิตประจำวัน มรกตโคลัมเบียมาในราคาเบาๆแบบนี้ ซี เอฟ ได้เลยนะครับ แหวนดอกไม้ทับทิมประดับเพชร ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยทับทิมพม่านะครับ แล้วก็เพชร สามสิบสี่ เม็ดรวม สามสิบ ตังค์ น้ำหนักรวม หกจุดสองศูนย์ กรัม ขนาด ห้าสิบสี่ ราคาขายเพียง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท งานสวยหวานนะครับ แล้วก็น่าซื้อน่าใช้มากๆเลย ชิ้นงานนะครับถูกออกแบบมาทำเป็นดอกไม้ เป็นพุ่มอยู่ด้านบน โดยที่ดอกไม้จะประดับด้วยทับทิมพม่า สีของทับทิมหวานฉ่ำมากๆเลย เป็นสีชมพูเข้มนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟนะครับ มาตัวมาในตัวเรือนทรงพุ่มเวลาใส่ก็จะทำให้เห็นชัดเต็มหน้านิ้วครับ ในส่วนของชิ้นงานนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทั้งตัวเรือนนะฮะ แล้วก็ในส่วนของเพชร ซึ่งเล่นไฟแล้วก็ช่วยขับ ตัวทับทิมเนี่ยให้มีความเด่นแล้วก็เห็นชัดมากๆ ถ้าพี่ๆนะครับชอบทับทิมสีเข้มๆนะครับ ทับทิม ที่มีเฉดสีสะดุดตาวงนี้น่าจะถูกอกถูกใจมากๆ กด ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนเพชรแถวงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชร สาม เม็ดรวม หนึ่งจุดห้าสาม กะรัต หรือตกเม็ดละประมาณ ห้าสิบเอ็ด ตังค์นะครับ น้ำหนักรวม สี่จุดเจ็ดหก กรัม ขนาด ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ราคาขายเพียง เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ราคาดีมากนะครับ แค่ในส่วนของเพชรทั้ง สาม เม็ดเนี่ยก็เกินราคาแล้วตัวเรือนทอง เหมือนแถมไปให้พี่ๆเลย เป็นของเก่าอีกด้วย วงนี้เป็นแหวนเก่านะคะ มีความคลาสสิกแล้วก็มีเสน่ห์ลงตัวสวยหวานแบบผู้ดีเก่าด้วยแหวนเพชรแถววงนี้นะครับ ในส่วนของเพชรวัดหน้าเพชรนะฮะ ตกเม็ดละประมาณ ห้าสิบเอ็ด ตังค์ เพชรขาวเล่นไฟดีแล้วก็ตำหนิน้อยนะครับ ตัวเรือนทองก็แน่นหนาดี แหวนแถว สามเม็ดวงนี้นะครับ จะช่วยเติมเต็มนะครับ แล้วก็ช่วยเสริมให้กับทุกๆการแต่งตัวของพี่เนี่ยดูดี แล้วก็เพิ่มความภูมิผาภูมิฐานไปในเวลาเดียวกัน เวลาใช้ใส่ออกงานหรือแม้กระทั่งนะครับ การใส่ทำงานในชีวิตประจำวันเนี่ยล้วนทำให้พี่ๆดูมีเสน่ห์ แล้วก็สวยหวานแบบผู้ดีเก่าแน่นอน ซี เอฟ เลยครับ นาฬิกาแฟรงค์มูลเลอร์รุ่นกาเล่ สามศูนย์ศูนย์สอง เอ็ม คิว ซี อาร์ สายหนังนะครับ มาพร้อมกล่อง ในส่วนของหน้าปัดจะเป็น pink gold นะครับ แล้วก็จะประดับด้วยเพชร ในส่วนของเพชรจะเป็น after setting นะครับ น้ำหนักรวมเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดหก กรัมความยาวนะครับของนาฬิกา วัดตั้งแต่ตัวด้านบนนะครับ จนถึง หูเจาะด้านล่างสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ราคาขายเพียง สองแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกล่องส่งต่อให้กับพี่ๆ สุดคุ้มแน่นอนครับ ถ้ากำลังมองหานาฬิกาแฟรงค์มุลเลอร์นะครับ ซึ่งคลาสสิกแล้วก็ร่วมสมัยใส่ยังไงก็ดูหรูนะครับ มาพร้อมกล่องแบบนี้เสิร์ฟให้แล้วรีบ ซี เอฟ มาได้เลย สภาพสมบูรณ์ ระบบของเขานะครับจะเป็นระบบควอตซ์นะครับ แล้วก็ใส่ง่ายดูความสวยงามนะครับ สภาพโดยรวมเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ด้านหลังของเขาจะมีระบุนะครับแบบนี้เลย เห็นไหมครับ ระบุรุ่นแล้วก็ number นะครับ ในส่วนของสายเนี่ยก็จะเป็นสายหนังแท้นะครับ ย้ำอีกทีเลยว่าหน้าปัดของเขาจะเป็น pink gold นะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรทั้งหมดนะครับ ซึ่งเพชรเนี่ยจะเป็นเพชรที่ทำขึ้นมา after settings นะครับ ตัวเรือนสวยๆแบบนี้แล้วก็ได้ราคาดีแบบนี้นะครับ ถ้าพี่ๆนะครับใส่ได้ความยาวกำลังดีนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อได้เลยคุ้มแน่นอนมาทั้งกล่องนะครับ แล้วก็ใบรับประกันนะครับจากแฟรงค์มูลเลอร์อีกทั้งนะครับยังมีใบเช็คนะครับนาฬิกาซึ่งได้ไปเช็คมานะครับ ก่อนนำมาส่งต่อให้กับพี่ๆเนี่ยก็คือพร้อมใช้งานแน่นอน แล้วก็สภาพของตัวนาฬิกายังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ พร้อมใช้งานส่วนหน้ากว้าง หน้ากว้างสวยมากเห็นไหมครับ เรือนนี้สวยจริงนะครับ แล้วก็นานๆได้มาทีสำหรับแฟรงค์มูลเลอร์รุ่นนี้นะครับ สภาพของหนังก็อยู่ในสภาพที่ดี ไม่เยิน เอาพูดง่ายๆหนังดูยังไม่เยิน ดูเหมือนใหม่เลย แล้วก็ตัวหน้าปัดนะครับ ก็จะมีความวิ้งวับนะครับ ตามแบบฉบับของแฟรงค์มูลเลอร์ เห็นไหมครับ หน้ากว้างแบบนี้ เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับที่สวยแล้วก็ timeless จริงๆ ซี เอฟ ได้เลยนะครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับ ที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาเลยในทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่ๆที่บอกต่อนะครับให้กับญาติสนิทมิตรสหายนะครับ ได้เข้ามาชม แล้วก็มาซื้อสินค้าของเรารวมถึงพี่ๆนะครับ ที่ช้อปปิ้งผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านและมาเยี่ยมชมมาเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านครับ เรามีหน้าร้านนะครับ ร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ เจ เจ Mall ชั้น หนึ่ง ห้อง เอฟ ยี่สิบ เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งโดยประมาณครับ วันเสาร์อาทิตย์ถ้าพี่ๆสะดวกมีเวลาว่างเรียนเชิญมาพบกันที่หน้าร้านได้ครับ วันนี้ต้นกับนิกลาไปก่อนเรามาพบกับของสวยๆกันอีกทีแล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย